สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Viper one S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีล็อกเครื่องมันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือ หนึ่ง ล็อกแบบ manual นะครับก็คือหมายความว่าใช้มือกดเอานะครับสองกับ ล็อกแบบ auto นะครับล็อกแบบ auto นี้นะครับเวลาเราไม่ได้กดปุ่มใดๆนะครับ มันก็จะล็อกเหมือนกับโทรศัพท์นะครับเวลาไม่ใช้งานมันก็จะล็อก auto นะครับมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับอ่ะแบบแรกนะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกแบบ manual นะครับก็คือการใช้มือกดเอานะครับอ่ะวิธีล็อกเครื่องให้ทำแบบนี้นะครับ กดดอกจันแช่ไว้นะครับลูกกุญแจเนี่ยครับกดแช่ไว้ครับปุ๊บ
Lock.
อ่าเห็นไหมครับเครื่องหมายลูกกุญแจมันก็จะขึ้นเราก็จะกดตัวไหนไม่ไปครับเนี่ยครับ
Key, key,
กดตัวไหนไม่ได้นะครับเราจะกดได้ก็คือตัว
lock.
อ่า พี ที ที แค่นั้นเองนะครับกดได้โดยปุ่มเดียวนะครับกดส่งออกเท่านั้นเองนะครับวิธีล็อกเครื่องนะครับปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับกดดอกจันหรือลูกกุญแจแช่ไว้ครับปุ๊บ
Unlock.
อ่านี่ก็คือล็อกแบบ manual นะครับกับอีกวิธีที่สองนะครับคือล็อกแบบ auto นะครับอ่าวิธีล็อกแบบ auto ให้ทำแบบนี้นะครับกด F
Menu.
กดเก้าครับปุ๊บอ่านะครับไปเมนูที่
Scan, mo, scan, key, lock.
อ่าเมนูที่สิบสองเนี่ย key เนี่ยครับเมนูนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้กด F หนึ่งทีครับปุ๊บ
Enter.
อันนี้มัน manual นะครับก็กดลูกศรขึ้นนะครับปุ๊บ
Plus.
ให้เป็น auto นะครับอ่าได้ auto แล้วให้กด F หนึ่งทีครับปุ๊บ
Enter.
อ่าและกด วี ที ออกมานะครับ อันนี้ประมาณอ่ามาตรฐานของเขาน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสิบห้าวิประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับอ่าเราไม่สัมผัสปุ่มใดๆเนี่ยครับมันก็จะลูกกุญแจมันก็จะเด้งอัตโนมัตินะครับเหมือนกับโทรศัพท์นะครับเวลาเราไม่ใช้งานอ่าเรามันก็จะอ่าปิดอัตโนมัตินะครับก็คือล็อกอัตโนมัตินั่นเองครับก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ค่ามาตรฐานเขาจะตั้งไว้ก็น่าจะประมาณสิบห้าวิอ่านี่ครับมาแล้วนี่ครับวิธีล็อกเนี่ยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วมันจะล็อก auto แบบนี้นะครับแล้วก็จะกดปุ่มไหนไม่ได้เหมือนกันเนี่ยครับ
Key, lock. Key, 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 lock.
อ่านี่ ครับ นะครับเสร็จแล้วปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับกดแช่นะครับเราถึงจะเข้าเมนูได้นะครับกดอ่า อ่าลูกกุญแจหรือดอกจันแช่ไว้ครับปุ๊บ
Unlock.
ก็คือปลดล็อกนั่นเองนะครับอันนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ไปเซตกลับมันก็จะล็อก auto เหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้เราไม่เอา auto เราเอาแบบ manual ก็ทำเหมือนเดิมครับกด F
Menu.
กดเก้าครับ
Key, lock.
มาเมนูที่สิบสองเมนูเดิมนี่นะครับกด F ครับปุ๊บ
Enter.
อ่าถอยหลังลงให้เป็น manual ครับเนี่ยครับ
Minus.
manual นะครับเสร็จแล้วให้กด F หนึ่งทีครับปุ๊บ
Enter.
อ่าเสร็จแล้วกด พี ที ออกมา ทีนี้มันก็จะไม่ล็อก auto แล้วนะครับเราก็ใช้มือล็อกเอานะครับอ่ะวิธีล็อกมีสองแบบนะครับอ่าลองไปทำดูนะครับชอบแบบไหนนะครับเลือกเอานะครับแบบ auto หรือแบบ manual นะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ